รีโมทของใครรูปลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบคล้ายๆกันนะครับ ถ้ากดไม่ค่อยทำงาน หรือกดแล้วทำงานไม่ดีนะครับ แกะข้างหลังออกนะครับ อาการที่หนึ่งนะครับ สองอาการนี่หายเลยนะครับ แกะอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็ทำความสะอาดหน้าปิ้น นะครับ ให้สะอาด นะครับ พอสะอาดแล้วนะครับ ให้แกะถ่านออกมาดูนะครับ เป็นเม็ดกระดุม แกะออกมาดู นะครับ ทำความสะอาด ให้หมดนะครับ อย่าให้มีขี้เกลือขึ้นนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ มาเช็คถ่านดูนะครับ หน้าถ่านให้เรียบร้อยว่าสะอาดดีแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กลับไป นะครับ ทดลองดูนะครับ ให้ใส่กลับไปเหมือนเดิม แล้วกดใช้งานดูนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้ายังไม่หายนะครับ ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็เปลี่ยนถ่านเม็ดกระดุมเลยนะครับ เปลี่ยนให้ตรงเบอร์นะครับ เบอร์นี้ที่ใช้อยู่นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ ซี อาร์ หนึ่ง ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ อันนี้ตามขนาดรุ่นนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ จะที่ หลังขั้วถ่านนะครับ จะบอกเอาไว้นะครับ จะบอกเอาไว้ ให้ตรงกันนะครับ และจะใช้ได้ นะครับ ก็ประกอบกับ นะครับ ใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ